อ้าวน้องดาจะไปไหนล่ะคะ
พอดีตำรวจท้องที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมดาก็เลยต้องไปโรงพักด้วยตัวเอง ฮัลโหลค่ะ ขอโทษนะคะ
ตามสบายจ้ะ
ค่ะผู้กอง ได้ค่ะ พรุ่งนี้จะนำตำรวจท้องที่ไปสมทบกับผู้กอง หวังว่าการรวมกำลังครั้งนี้ จะจับสกายเรดเดอร์ได้ ค่ะ
สกายเรดเดอร์
ได้ค่ะ
คุณผึ้งดูรีบร้อน มีอะไรหรือเปล่าครับ
น้องดาไปโรงพัก เตรียมวางแผนจับสกายเรดเดอร์ค่ะ เรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะคุณกฤษ ตามฉันมา
คุณผึ้งรู้เรื่องที่ตำรวจจะล้อมจับสกายเรดเดอร์ได้ยังไงครับ
ฉันได้ยินน้องดาคุยโทรศัพท์กับผู้กองค่ะ เรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้ ยังยิ้มได้อีกเหรอคะ
ที่ผมยิ้มเพราะผมดีใจที่คุณเป็นห่วงผม และที่สำคัญนะครับ เรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้ว
แปลว่าคุณกฤษจะไม่ไปตามนัด
ไปครับ
รู้ว่าจะโดนตำรวจจับ จะไปเสี่ยงอันตรายทำไม
ผมอยากคืนเพชรให้เจ้าของที่แท้จริงครับ
คุณหมายถึง คุณอีมาดูเหรอคะ
ใช่ครับ ผมตรวจสอบเรื่องที่คุณอิมาดูเล่าให้ฟังแล้ว มันเป็นความจริง พวกเขาคือเจ้าของเพชรโดยชอบธรรมครับ
งั้นเอาเพชรมาให้ฉัน ฉันจะเอาไปคืนคุณอีมาดูเอง
ผมทำให้คุณผึ้งต้องลำบากมามากแล้ว ผมจะไม่ดึงคุณผึ้ง มายุ่งกับเพชรรัศมีจันทร์อีก เรื่องคืนเพชร ผมขอจัดการเองนะครับ
งั้นคุณสัญญากับฉันได้ไหมคะ ว่าคุณจะปลอดภัยกลับมาหาฉัน
ครับ ผมสัญญาครับ จะไม่ให้บุบสลายแม้แต่ปลายเล็บเลยครับ สบายใจได้นะครับ
BUGABOO อินเตอร์